วัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ชื่อคลิปก็บอกแล้วว่าผมจะมาโหลด 4399 นะครับ ไว้โหลดเกมครับ ขั้นแรกเข้าไปที่ Google นะครับ Google เข้าไปที่ Google นะครับ กดเข้าไปเลย ต้องรอ นี่ครับ ขึ้นมาหน้านี้ก็กดพิมพ์นะครับ ก็พิมพ์ข้อความครับ พิมพ์คำว่า 4399 นะครับ กดค้นหาไป นี่ครับ ก็กดคำที่มันเป็นภาษาไทยนะครับ นะครับ มันเป็นภาษาไทย ถ้าตัวนี้เป็นภาษาจีน ผมไม่รู้ว่ามันจะโหลดได้หรือเปล่าครับ แต่ผมต้องกดเข้าไปที่ภาษาไทยครับ กดเข้าไปก็เฉพาะครั้งนี้ครับ เลือกแอปที่จะเข้า กำลังจะโหลดครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ กดที่คำว่าดาวน์โหลดฟรีครับ ที่มันเด้งอยู่นี่ครับ เดี๋ยวจะขีดให้ดู นี่ครับ ที่มันเด้ง กดเลยครับ เริ่มต้นดาวน์โหลดแล้ว